สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้มา พบ ช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับ ซึ่งนำเสนอเหรียญครูบาอาจารย์เหรียญพระพุทธแล้วก็ ราคาขายเงินตราต่างประเทศนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ มีเหรียญ ทองคำ จากประเทศฝรั่งเศสนะครับ ราคาที่ประกาศขายนะตอนนี้ก็ 19 ล้านกว่าบาทนะครับ ซึ่งประกาศขาย 19 ล้านกว่าบาท แต่ตอนนี้ยังไม่มีผู้ซื้อหรือผู้ที่ ต้องการซื้อนะครับ แต่ว่ามีผู้สนใจเป็นจำนวนมาก แต่ว่ายังไม่ได้ขายออกไปนะครับ วันนี้ทางช่องเสน่ห์พระเหรียญก็จะนำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ ว่ารูปลักษณ์ของเหรียญ ราคาประเทศฝรั่งเศสที่ขายในราคา 19 ล้านเนี่ยมีรูปลักษณ์เป็นอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้เบื้องต้นนะครับ ในช่วงแรกก็มาดูเหรียญครูบาอาจารย์กันก่อนนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่สวยงามเหรียญหนึ่งนะครับ พระครูสุนทร ธรรมสุธีนะครับ การออกแบบเหรียญสวยงามนะครับ มีลวดลายกนกด้านข้าง นะครับ เหรียญคมชัด ด้านหลังของเหรียญนะครับ ที่ระลึกนะครับ งานฉลองอายุครบ 6 รอบนะครับ ปีพุทธศักราช 2537 นะครับ วัดอินทารามธนบุรีนะครับ เหรียญนี้ก็ยังสวยงามนะครับ คมชัด ราคาก็ประมาณหลักร้อยปลายๆนะครับ จนถึงหลักพันตามความสวยงามของเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญนี้ พระสุนทร ธรรมสุธีนะครับ ธนบุรีนะครับ เขตธนบุรี มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปเป็นเหรียญพระครูรังสี โสพลนะครับ พระครูรังสีโสพล ด้านหลังเป็นหลวงพ่อ ทรงรังสีนะครับ หลวงพ่อทรงรังสี วัด หานเทานะครับ ตำบลหานเทา อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุงนะครับ หลวงพ่อทรงรังสีนะครับ เหรียญ ด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ พระครูรังสีโสพล ขอบข้างเหรียญนะครับ ราคาประมาณหลักร้อย กลางๆนะครับ ราคาเหรียญนี้หลักร้อยกลางๆ ตามความสวยงามของ เหรียญนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญต่อไปนะครับ พระ ราชปัญญาโสพลนะครับ พระราชปัญญาโสพล ด้านหลังเหรียญ พระราชปัญญาโสพลวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2523 นะครับ วัดราชนัดดารามนะครับ วัดราชนัดดาราม ราคาก็ประมาณหลักร้อยกลางๆนะครับสำหรับเหรียญนี้ ดูความคมชัดรูปทรงรูปลักษณ์ของเหรียญนะครับ ก็ดูกันครบแล้วนะครับสำหรับเหรียญ ครูบาอาจารย์นะครับเหรียญครูบาอาจารย์ ที่ทางช่องเสน่ห์พระเหรียญนำมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจผู้จัดทำด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมข้อมูลที่จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังในทุกๆวันนะครับสำหรับในช่วงท้ายนี้เรามาดูเหรียญ ทองคำประเทศฝรั่งเศสนะครับซึ่งมีการประกาศขายนะครับในราคา 19 ล้านกว่าบาทครับ19 ล้านกว่าบาท ซึ่งการประกาศขายดังกล่าวก็มีมูลค่าสูงนะครับแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่มีผู้ซื้อหรือมีผู้สนใจที่ซื้อไปนะครับแต่ราคาก็ ยังคงประกาศขายไว้ที่ 19 ล้านกว่าบาทนะครับรายละเอียดเหรียญก็จะเป็นเหรียญดัง ภาพที่ปรากฏอยู่ ต่อหน้าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังตอนนี้นะครับใครมีก็เก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับดูรูปลักษณ์ตำหนิของเหรียญจุดสำคัญของเหรียญนะครับเพื่อไปเปรียบเทียบดูว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมีอยู่ก็ มีมูลค่าถึง 19 ล้านกว่าบาทนะครับที่มีคนประกาศขายณตอนนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับสำหรับข้อมูลที่ช่องเสน่ห์พระเหรียญได้นำเสนอให้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ